มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองบัญชาการกองทัพไทย โดยพลตรีนันทวุฒิ นินนท์ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับพลเอกโดมศักดิ์คำใสแสง รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมคณะ ในโอกาสเดินทางมาตรวจติดตามผลการปฏิบัติงาน ตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และงานสนับสนุนหน่วยทหารในพื้นที่ ได้แก่งานซ่อมผิวทางจราจรลูกรัง กว้าง ห้า เมตร งานขุดลอกลำน้ำในพื้นที่ตำบลสำนักตะคร้อ อำเภอเทพารักษ์ และงานสนับสนุนการปรับปรุงเส้นทาง และลานรวมพลกองบินหนึ่ง ณ ตำบลสำนักตะคร้อ อำเภอเทพารักษ์ และบนหนึ่ง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ผมจ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงาม ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รายงานครับ